ดาวเด่นเลขให้โชค สิบสอง ราศีพร้อมสื่อนำโชค สีโชคดีเลขโชคดีและวิธีการเสริมดวง ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ราศีแรกครับ คือราศี มังกร หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับ ดวงของคุณถือว่ามีการเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ จากร้ายกลายดีอย่างแน่นอน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภโอกาสต่างๆ ราศีนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าดวงของคุณนะครับ เรียกว่ามาแรงมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของ โชคลาภนะครับ สื่อนำโชคของคนราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับ เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองนะฮะ เกี่ยวข้องกับตัวตนของคนราศีมังกรนั่นเองนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยครับเป็นดาว ประจำตัวของคนราศีมังกร โคจรได้ตำแหน่ง ในเรือนกระดุมพระ แปลว่าทรัพย์สินนะฮะ ดังนั้นครับลองดูเลขรอบตัวของตัวเองดีๆ นะฮะ อายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดของคุณนั่นแหละฮะ จะทำให้คุณปัง มีโชคใหญ่ๆเข้ามาครับ สีโชคดีครับคือสีเหลือง สีเทา สีเขียวครับ เลขโชคดีก็คือเลขสอง เลขเก้า เลขสี่ครับ หาโอกาสครับไหว้พระราหูนะครับ ที่วัดศรีสะทองหรือวัดขุนจันทร์แถวฝั่งธนบุรีเป็นคู่มิตรเกื้อกูลหนุนดวงคนราศีมังกรครับ ราศีธนูครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิต ราศีธนูครับก็เป็นอีกหนึ่งราศีครับ ดวงดีไม่ใช่เบานะครับ โดยเฉพาะครับโอกาสทางการเงิน นะฮะเรียกว่ารายรับจะมีเข้ามาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับ สื่อนำโชคของคนราศีธนูครับ ดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองโคจร ในช่วงต้นเดือนนี้ฮะอยู่ในเรือนสหชะ สหชะหมายถึงอะไรครับ หมายถึงเพื่อนนะครับ เพื่อนพารวย เพื่อนจะให้โชค ดังนั้นลองดูนะครับ เพื่อนของคุณที่สนิทในช่วงเวลานี้แหละครับ ให้เขาหยิบจับ รับซื้อเสี่ยงโชคให้ก็จะดีนะฮะ หรือดูเรื่องของตัวเลข รวมถึงนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ของเพื่อนคุณที่เป็นคนสนิทนั่นแหละครับ จะทำให้คุณโชคดีในช่วงนี้ครับ สีโชคดีครับคือสีม่วง สีแดง สีส้มครับ เลขโชคดีก็คือเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขห้าครับ อย่างนี้ต้องรีบทำบุญนะครับ อัพเวลแล้วนะครับ ไหว้ศาลหลักเมืองพร้อมผูกผ้าสามสีให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งมีความรุ่งเรืองครับ ราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับแหม่ที่ดวงราศีนี้ครับก็เป็นราศีหนึ่งอีกหนึ่งราศีนะ ที่ครั้งที่แล้วครับเฉียดไปเฉียดมานะครับ เกือบจะได้หวุดหวิดนะฮะแต่ครั้งนี้ฮะแน่นอนครับแม่นๆตรงๆมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคการลุ้นรางวัลใหญ่ๆเป็นราศีที่ถือว่าจะมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตกันเลยทีเดียว สื่อนำโชคครับคนราศีพิจิกครับช่วงนี้ครับ บริวารนะฮะโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงรอบข้างจะให้โชคจำนำทรัพย์ดีๆมาให้คุณนะลองดูครับบริวารในที่นี้ครับคือดาวพุธนะฮะในทางโหราศาสตร์แปลว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นสุนัขนะฮะสุนัขจะให้โชคให้ลาภคุณ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับใครที่เลี้ยงสุนัขนะครับไว้เนี่ยครับก็ลองดูในเรื่องของตัวเลข ตรงจุดนี้ก็บอกได้เลยว่า เขาจะเอาโชคบิ๊กๆมาให้เลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับสีโชคดีครับคือสีม่วงสีแดงสีชมพูครับเลขโชคดีก็คือเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสามครับดวงกำลังดีบุญกำลังมาต้องทำบุญสังฆทานครับ และ ถวายพระประจำวันเกิดสักห้านิ้วนะฮะจะเป็นมงคลเสริมดวงของคนราศีพิจิกในช่วงนี้ให้ปังๆสุดๆกันไปเลยครับ ราศีตุลครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลก็ เป็นราศีที่เรียกว่าที่ผ่านมาครับหนี้เยอะนะครับติดพันคาราคาซังชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับการเงินเรียกว่ามีปัญหาอยู่พอสมควรแต่ช่วงจังหวะดวงดาวมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงส่งผลดีกับคนราศีตุลโดยเฉพาะเรื่องของโอกาสทางการเงินนะครับเน้นในเรื่องของโชคลาภเลยนะฮะ เรื่องของโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าคนราศีตุลครับจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะครับสื่อนำโชคครับ การเงินคือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรย้ายเข้าสู่เรือนสุภะสุภะหมายถึงความสำเร็จนะครับดังนั้นครับคนราศีตุลเป็นช่วงเวลาแล้วนะครับที่คุณจะมีเงิน มีทองเข้ามาแบบไม่ขาดสายอย่างแน่นอน นะครับผมสื่อนำโชคครับกระดุมพระสุภะ นะครับการเงินไปตกความสำเร็จสุภะนั้นแปลความหมายอีกอย่างหนึ่งหมายถึงสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นวัดวาอาราม เป็นวัดหลวงนะนะครับวัดอารามหลวงจะให้โชคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาโอกาสไปไหว้องค์พระประธานวัดอารามหลวงนะครับและก็เสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับจะได้มีเลขมงคลมีเลขเด็ดๆทำให้คนราศี ของคุณจะเกิดโชคอย่างแน่นอนสีโชคดีครับคือสีดำสีเขียวสีฟ้าครับเลขโชคดีก็คือเลขแปดเลขสี่เลขหกครับร่วมทำบุญ สร้างหอระฆังนะครับแล้วก็ยกช่อฟ้าจะได้มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสำเร็จก้าวหน้าครับและคนราศีกันนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันครับก็ เป็นอีกหนึ่งราศีเช่นเคยนะครับราศีนี้ครับที่ผ่านมานี่ครับ ลุ้นเนี่ยฮะนะครับลุ้นลุ้นจนลืมนะบางคนลืมนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับ จำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณต้องดูแล้วก็จำให้แม่นๆนะว่าคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภแล้วนะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วงจังหวะดวงดาวส่งผล ดีแบบสุดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้นะครับคนราศีกันนะ ราศีกันครับต้องบอกเลยครับว่าดาว ความสำเร็จนะครับส่งผล ส่องแสงดวงชะตาเท่านั้นยังไม่พอครับยังส่งผลในเรื่องของโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับคือดาวจันทร์ นะครับเรียกว่าจะมีโชคแบบก้อนใหญ่ๆเข้ามากันเลยทีเดียวครับสื่อนำโชคครับดาวจันทร์เนี่ยครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับ ผู้หญิงจะให้โชคโดยเฉพาะครับ แม่นะฮะ ผู้หญิงที่อายุมากกว่านะครับก็ลองดูตัวเลขของคุณแม่คุณป้านะฮะ ที่เรียกว่าเป็นญาติที่เป็นญาติฝ่ายหญิงนะครับจะให้ลาภของคุณนะครับตรงนี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ดวงของคนราศีกันเนี่ยนะครับมาแรงจนฉุดไม่อยู่ สีโชคดีครับคือสีเทาสีส้มสีแดงครับเลขโชคดีก็คือเลขเก้าเลขห้าเลขหนึ่งครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำนะฮะบริจาคน้ำสิบห้าแพ็คสิบห้าขวดตามกำลัง ดาวจันทร์นั่นเองครับราศีกุมครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับ ช่วงนี้ครับต้องบอกว่าราศีกุมเนี่ยมีรายจ่ายมากมายนะครับรายจ่ายเยอะแยะเลยนะครับจุกจิกวุ่นวายเข้ามาทำให้คนราศีกุมบางครั้งเนี่ยเหนื่อยอกเหนื่อยใจครับ เรื่องบางเรื่องก็จ่ายไม่ใช่เรื่องของตัวเองครับก็จ่ายหรือให้หยิบยืมคนรอบข้างไปนะครับก็เรียกว่าการเงินช่วงนี้มีมีปัญหาอยู่นะครับแต่หลังจากนี้ไปนะครับ ดวงดาวนะครับในเรื่องของการเงินส่งผลดี นะครับ ดาวการเงินครับของคนราศีกุมเนี่ยนะครับยังมีตำแหน่งที่มั่นคงและเข้มแข็งอยู่นะครับสื่อนำโชคของคุณนะคนราศีกุมเนี่ยจะมีโชคละเรื่องการเงินครับดาวการเงินครับเข้มแข็งครับได้ตำแหน่งเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะให้โชคของคุณคือเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเลขทางบัญชีเช่นสมุดฝากบัญชีบุ๊กแบงค์นะครับ ดูเลขท้ายสามตัวนะครับหรือบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตเลขท้ายสามตัวนะครับ แม้กระทั่งนะฮะ รหัสตู้เซฟ รวมถึง นะครับบัตรคิวที่คุณไป ธนาคารนะครับที่ออกบัตรคิวนะครับนั่นแหละฮะสำคัญเลยนะครับลองพิจารณาดูนะครับมีลุ้นในเรื่องของโชคและลาภลอยเข้ามาแบบฟุกๆครับสีโชคดีครับคือสีส้มสีดำสีฟ้านะครับเลขโชคดีก็คือเลขห้าเลขแปดเลขหกครับ ดวงกำลังจะดีครับหาโอกาสไปไหว้พระแก้วมรกตครับเป็นมิ่งมงคลเสริมดวงชะตา ในช่วงจังหวะโอกาสทองดีๆแบบนี้ครับราศีมีนครับก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับที่ผ่านมานี่นะครับ มีปัญหามากมายนะครับ โดยเฉพาะครับสูญเสียเงินแบบ เรียกว่าไม่คาดฝันไงเงินหายบ้างนะครับมีคนมาขโมยเงินบ้างนะครับซึ่งทำให้คนราศีมีนนี่นะครับปวดหัวเครียดกันไปตามๆกันนะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงของคุณเรื่องการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆครับ เพราะว่า ดาวการเงินส่งผล การเงินที่ดีให้คนราศี มีนยังไม่พอครับ ดาวแห่งการเสี่ยงโชคก็ยังมาแรงด้วยนะครับดาวแห่งการเสี่ยงโชคก็คือดาวพุตตะครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มร้อนแรงในเรื่องของโชคลาภโชคเสี่ยง ตรงนี้นั่นเองนะครับดังนั้นครับสื่อนำโชคของคุณครับคือบุตรบริวาร เด็กๆนะครับหรือคนที่อายุน้อยกว่านะฮะ จะให้โชคให้ลาภนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับช่วงนี้ครับใครอยากลุ้นอยากเสี่ยง ไปซื้อไปหยิบจับนะครับก็ดูนะ เด็กจะให้โชค ก็ลองพิจารณาดูครับในเรื่องของตัวเลขส่วนสูง นะฮะวันเดือนปีเกิด รวมถึงนะครับ หมายเลขโทรศัพท์บัตรประชาชนเลขท้ายสามตัวก็จะให้โชคให้ลาภ ของคุณอย่างแน่นอน สีโชคดีครับคือสีเทาสีเขียวสีขาวครับเลขโชคดีก็คือเลขเก้าเลขสี่เลขสองครับตรงนี้ครับต้องทำบุญเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะครับถวายพัดลมหรือถวายแอร์ก็ได้นะครับพร้อมบริจาคข้าวสารจะได้ ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขแถมมีกินมีใช้เหลือเก็บเหลือเฟือครับราศีเมษครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับดวงชะตาของคุณครับเรียกได้ว่าครับ ที่ผ่านมานะครับ เหนื่อยหนักแสนสาหัสนะครับต้องสู้กว่าจะได้เงินมาสักบาทเนี่ยเหนื่อยครับออกแรงตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับแต่จังหวะจังหวะนี้เองนะครับดวงชะตาของคุณครับจะมีโชค แล้วนะฮะเรียกว่าดวงชะตาเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ ดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะครับโคจรอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่างานของคุณจะให้โชคก็ลองพิจารณาดูเรื่องของ ห้องนะหมายถึงห้องที่คุณทำงานนะครับดูลองดูตัวเลขนะ รวมทั้งนะครับรหัสบัตรพนักงานนะครับหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวก็ดูทำเลที่ตั้ง นะฮะหรือเลขที่ออฟฟิศนะครับเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศ ตรงจุดนี้เองครับจะเกิดโชคเป็นมงคล กับดวงคุณสีโชคดีครับคือสีฟ้าสีเทาครับเลขโชคดีก็คือเลขสี่เลขศูนย์เลขเก้านั่นเองครับ ต้องเร่งแล้วนะครับทำบุญเสริมดวงครับไหว้พญานาคนะฮะเพื่อเสริมทรัพย์บันดาลโชคในช่วงนี้ให้แบบเร่งด่วนแบบสุดๆครับราศีพฤษภครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับ ดวงชะตาของคุณครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงเหมือนกันนะครับแรงในที่นี้หมายถึงแรงในสิ่งที่ดีๆนะ นะครับเรื่องโชคลาภเรื่องการเงินเรื่องของการหยิบยื่นการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแต่ตรงนี้ครับวันนี้มาบอกเลยนะครับว่าดวงของคุณนะครับแรงเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภแห่งการเสี่ยงโชคโชคลาภ แห่งการเรียกว่า สิ่งที่เคยทำอะไรไว้จะกลับมานะครับ ทำให้คุณครับอมยิ้มได้เลยทีเดียวครับสื่อนำโชคนะฮะของคนราศีพฤษภครับพันธุลาภะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณจะมีโชคจากที่อยู่อาศัยบ้านรถที่ดิน นะครับดังนั้นลองดูบ้านเลขที่นะครับจะให้โชค นะครับหรือทะเบียนรถก็จะให้โชคเสริมทรัพย์เสริมเงินกับคุณอย่างแน่นอนครับ สีโชคดีครับคือสีเหลืองสีแดงสีส้มครับเลขโชคดีก็คือเลขสองเลขหนึ่งเลขห้าครับเรียกว่าเจ้าที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะก็ทำบุญเสริมดวงไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับศาลพระภูมิที่บ้านถ้าใครไม่มีก็ไหว้ตี่จูเอียะถ้าไม่มีเลยครับไหว้พระประธาน นะครับ ที่บ้านจะเสริมดวงคุณครับ ราศีมิถุนครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับ เรียกได้ว่าเป็นราศีอีกหนึ่งราศีนะครับมีโอกาส นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะครับอุปสรรคเยอะมีปัญหามากมายนะครับเครียด นะครับหาเงิน เขาเรียกว่ามีรายจ่ายมารอรับนะฮะรายรับมาไม่ถึงลองคิดดูนะกันก็เป็นราศีที่ถือว่าช่วงนี้ครับฟ้าเปิดแล้วนะครับสำหรับเรื่องโชคลาภและโอกาสสื่อนำโชคครับ การเงินจะให้โชคให้ลาภคุณ นะครับก็ลองดูตัวเลขทางบัญชีนะครับเลขทางบัญชีที่นี้หมายถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับ การเงินของคุณทั้งหมดนะครับตู้เซฟบัตร เอ ที เอ็ม นะครับหรือรหัสนะครับแอปพลิเคชัน banking ของคุณก็จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้สีโชคดีครับคือสีขาวเทาเขียวครับเลขโชคดีก็คือเลขสองเก้าสี่ครับช่วงนี้ครับต้องสักการะบูชาสักนิดหนึ่งนะครับไหว้เจ้าแม่กวนอิมครับจะได้คุ้มครองเสริมความเฮงความปังความรวยครับราศีกรกฎครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับดวงชะตาของคุณครับก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ครับ ติดขัดมากเลยนะครับเรื่องการเงินการทองนะครับการเสี่ยงโชคนี่ก็ที่ผ่านมานี่ก็ พลาดพลั้งนะฮะเขาเรียกว่าพลาดพลั้งเลยนะครับช่วงนี้ครับจะเป็นช่วงจังหวะ ที่ดีของคุณในเรื่องของการเงินกระแสเงินสดและรวมถึงรายได้ที่ดีแถมยังมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสื่อนำโชคของคนราศีกรกฎครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชค ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูเพราะฉะนั้นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาจะให้โชคให้ลาภคุณ ลองดูตัวเลขของ หัวหน้าของคุณแหละครับอายุนะฮะเลขบัตรประชาชนของหัวหน้าผู้บังคับบัญชาของคุณนั่นแหละ นะครับจะให้ลาภคุณนั่นเอง สีโชคดีครับคือสีขาว สีเทาครับเลขโชคดีก็คือเลขสองเลขศูนย์เลขเก้าครับ ชาวราศีกรกฎครับต้องหาโอกาสครับไหว้ พระแม่อุมาเทวีที่วัดแขกนะฮะจะได้เสริมทั้งเสน่ห์ด้วยเสริมทั้งเรื่องหลักทรัพย์ด้วยจะได้มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายในจังหวะโอกาสนี้ครับราศีสิงห์ครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับดวงชะตาของคุณเรียกได้ว่า ช่วงเมษายนนี้ครับต้อนรับหน้าร้อนในเรื่องของการเงิน รายได้และโอกาสต่างๆนะครับจะเป็นเศรษฐี จะมีโอกาสที่จะร่ำรวยแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับคนราศีสิงห์นะฮะ สื่อนำโชคของคนราศีสิงห์ครับตำแหน่งการเงินเนี่ยครับ โคจรนะครับไปร่วมกับดาวปัตตนิแล้วก็ร่วมกับดาว สหชะนะครับถ้าตีความหมาย นั่นหมายถึงครับ ปัตตนิสหชะ หุ้นส่วนเพื่อนสนิท จะให้โชคให้ลาภคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะฮะใครที่มีหุ้นส่วนทั้งเรื่องหุ้นส่วนทำธุรกิจนะครับหุ้นส่วนที่เป็น partner เนี่ยนะครับ จะให้โชคให้ลาภก็ลองดูเรื่องของตัวเลขนะครับลองดูนะฮะอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดตรงนี้ก็ เอามาพิจารณาดูนะครับหรือให้เขาซื้อหยิบยืมให้ในช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะราศีของคุณเป็นราศีที่ จะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ สีโชคดีครับคือสีเทาสีชมพูครับเลขโชคดีก็คือเลขเก้าเลขศูนย์เลขสามครับมีเกณฑ์ที่โดดเด่นต้องหาโอกาสแล้วนะครับ รีบครับไปไหว้พระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่นะครับเสริมการค้าการขายเสริม การเงินเรียกว่ามาแบบฉุดไม่อยู่ร่ำรวยกันแบบทะลุ ฟ้ารวยเร็วแบบ ฉับพลันในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับ